สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้อยู่เกม Seven Knight คาคาวันนี้ครั้งครับ เซิร์ฟเปิดแล้วครับตอนนี้ นะครับ นะแล้วก็มีนี่ครับ หน้าจอขึ้นมาเป็น skin แบบใหม่นะครับโอ้แล้วก็มี น้องคนนี้โผล่มาครับ นะครับทราบว่าเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ไม่ใช่ยุยนะครับตอนนี้ หลังหักกันเป็นแถบๆเลยครับตอนแรก นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นยุยอเวคครับตอนนี้ไม่ใช่นะครับตอนนี้คือ 4จักรพรรดิตัวใหม่ครับ ที่จะเข้ามานะครับถัดจากคาม่าครับนะครับเป็น จักรพรรดิ รุ่นเก่านะครับ ซึ่งจะมีเทโอไคแล้วก็คาม่าครับแล้วก็มีตัวนี้ครับน้องยอนฮีนั่นเองครับ ตัวใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามา ซึ่งเท่าที่ดูตอนนี้ครับความพิเศษของน้องนะครับ ก็คือ สามารถกระพริบตาได้ครับนี่ครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ไปดูครับอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ก็คือเลือกเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟใหม่นะครับ ใครลงทะเบียนเซิร์ฟใหม่ไว้ก็ นี่ครับเลือกที่คิดครับนี่ครับแล้วก็ คลิกตรงกลางครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปครับนั่นนะครับ แล้วก็เข้ากดนี่ครับเข้าเซิร์ฟใหม่ส่วนผมเซิร์ฟรูดี้ครับเหมือนเดิมครับไม่ต้องซีเรียสครับ เซิร์ฟเก่าครับ มาแล้วครับ นี่มันอะไรกันบ้างเนี่ย เข้ามาก็ <laughs> กำลังฟาร์มเลยครับเมื่อคืนนะครับปิดเซิร์ฟ แล้วก็อะไรนี่กองการ์ดเปลี่ยนครับ
나처럼 예쁜 물건이 많이
หน้าจอใหม่ หน้าจอแบบใหม่ครับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น พวกของหรือเปล่าน่าจะเป็นของแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน น่าจะเป็นหน้าจอซื้อของพวกซื้อการ์ดซื้ออะไรเหมือนเดิมครับ อันนี้น่าจะแจกฟรีป่ะใช่จริงๆด้วยครับ แต่ว่าเปลี่ยน เมนูใหม่นั่นเองครับโอ้อาจจะงงนะครับตอนนี้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นพวก นั่นไงครับซื้อการ์ดจริงๆด้วย สุ่มการ์ดนะครับ250นะครับพวกนี้ เราไม่สนใจครับเราไปดูของแถมดีกว่าครับ ปิดเซิร์ฟนานขนาดนี้ต้องมีของแจกครับแน่นอนครับ
좋은 소식 많이 있어요.
นั่นไงครับ อันนี้ไม่ได้แจกครับตอนนี้ <laughs> เป็นส่งค่าชื่อเสียงให้เพื่อนกันครับ น่าจะแจกเงินด้วยหรือเปล่า นั่นไงครับโอ้โห มา เพชรแจกว่าเพชรไม่แจกครับ อันนี้ฟาร์มตั้งแต่เมื่อคืนครับไม่เกี่ยว ไอ้การ์ดครับต้องดูกันโอ้โหครับแน่นอนครับแจกเยอะครับ เริ่มด้วยตัวเพิ่มเวลหรือเปล่าตัวนี้ ยังไงแจก ธาตุไหนดีวะ ธาตุตอนนี้ขาดธาตุ เอาไปไม่ถูกแล้วตอนนี้ อ่ะตัวนี้แล้วกันครับธาตุมืดครับหายากหน่อย เรา ตัวนี้แหละครับ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย โอ้โหสุ่มการ์ด5ดาว จุยพี อันนี้คืออาวุธ โอ้โหอาวุธอเวคครับ350ตีเร็วด้วยอ่ะ อันนี้กล่องอะไรเยอะแยะเปิดเลยครับ กุญแจ250ดอกโอ้โห พระเจ้าช่วยอ้าวเต็มแล้ววะ น่าจะคลังอาวุธเต็ม อันนี้การ์ด โอ้โหทองเดี๋ยวไปดูคลังอาวุธก่อนครับแป๊บนึง อาวุธเต็ม นั่นไงเต็มจริงด้วยครับ ขายดีกว่า ดูซิว่ามันจะให้อะไรมาครับ2 อัน อ่ะนี่นะครับข้อดีของ เกมเกาหลีนะครับก็แน่นอนครับปิดเซิร์ฟก็ต้องมีของแจกอย่างนี้ครับ <laughs> แจกเยอะด้วยครับวันนี้ ถือว่า <coughs> เขาเอาใจผู้เล่นนะครับ ไม่เหมือนเกมบางเกมนะครับอย่าง เกมฟุตบอลอย่างเงี้ย <laughs> ของไทย เห็นบ่นกันละนาว <coughs> โอ้โห ครับอ่ะ นะก็คร่าวๆก็ตามนี้ครับอันนี้คืออะไรว่า77นี่คือ น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่ครับ นั่นไง อีเวนต์ใหม่ด้วย อ๋อ อันนี้ที่เขาแจกเมื่อกี้มั้งครับเนี่ยหรือเปล่า นะครับ น่าจะแจกเมื่อกี้ด้วยไม่แน่ใจครับไม่มี6ดาวมีอะไรเอ๊ะมันต้องให้ทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับอันนี้ เดี๋ยวค่อยมาดู อันนี้นะครับก็น่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ของช่วงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูแฟนเพจ ค่อยมาดูกัน เรามาดูตัวละครใหม่กันดีกว่าครับนะครับซึ่ง เพิ่งเข้ามาครับผม นะ น้องยอนฮีครับ 4จักรพรรดิตัวสุดท้าย ตอนแรกนึกว่า ยุยครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ใช่ยุยแล้วโอ้ตายครับไปดูดีกว่า นี่แหละครับจักรพรรดิ ตัวสุดท้ายครับ ตัวที่4ในโลกเก่าตัวที่8ในเซต4จักรพรรดินะครับ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายและท้ายสุดจริงหรือเปล่าครับอาจจะออกมาอีก อาจจะเป็นเซตตัวอื่นครับ ซึ่งมาแบบนี้ครับ4จักรพรรดิมาครบทุกตัวแล้วต่อไปผมว่าน่าจะเป็น Dark Seven Knight หรือไม่ก็เป็น Seven Knight Awake ออกมาอีกครับ โอ้ตัวนี้เพิ่งมาครับ ก็ดูน้องเขาครับ เรียบๆครับไม่มีอะไรครับเรียบๆดูสภาพเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนเลยนะ <laughs> มันง่วงหรือเปล่าวะเนี่ย ครับ ดูมันคนเพิ่งตื่นเลยครับ ก็ไปดู passive ดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ skill ของนาง นี่ครับ passive skill ครับ ก็ โอ้โห กัน damage นะครับ ทุกอย่างในเกมแบบ7ครั้งครับ น่าจะเหมือนลิโป้ครับ นี่ครับ กันทุก damage ทุกอย่างในเกม7ครั้งนะครับ น่าจะเป็นแบบคล้ายๆลิโป้นะครับ แล้วก็ ตีปกติทีละ2เป้าหมายครับโอ้โห และมีโอกาส ที่จะทำให้ติด sleep 2 turn นะครับ sleep ก็คือสถานะหลับนั่นแหละครับ2 turn นะครับ สถานะหลับเป็นยังไงก็คือหลับนะครับ โดนตีแล้วหลับคล้ายๆ stun คล้ายๆช็อตนะครับแต่ว่าถ้าโดนโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะทำให้ตื่นนะครับ <laughs> ตื่นขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ stun แบบ เป็น turn 2 turn นะครับไม่ใช่ stun แล้ว stun เลยนะครับก็คือ โดนตีครั้งแรกอาจจะหลับนะครับ แล้วก็โดนอีกครั้งหนึ่งฟื้นครับ โดยที่สถานะ sleep นี่จะทำให้พลังป้องกันนะครับลดลงนะครับ สูงมากนะครับ นี่ครับสถานะ sleep นะครับ ถ้าใครเคยเล่น .A นะครับก็คล้ายๆกับ Elder Titan นะครับไอ้วัวกระทืบพื้นที่ทำให้หลับนั่นแหละครับ ถ้าคนเคยเล่น .A ครับสถานีนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับอันนั้นนะครับคือถ้าโดนโจมตีก็คือจะฟื้นนั่นแหละครับ เนี่ยครับ <coughs> ก็ป้องกัน damage ให้ตัวเอง7ครั้งนะครับแล้วก็โจมตีทีละ2เป้าหมายนะครับและมีโอกาสสูงที่จะทำให้ ติดสถานะหลับนะครับ2 turn นะครับ แล้วก็ ในทีมถ้ามีตัวเวท3ตัวขึ้นไปครับ ตัวเองจะได้รับ พลังโจมตีทางเวทเพิ่มขึ้น 50% นะครับโอ้โห นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีอีก 50% นะครับ ให้กับตัวเองโอ้โหนะครับ ก็ถือว่าแรงเลยนะครับตัวนี้ แค่ passive นี่ผมว่าออกจากโกงแล้วนะครับ มีกัน damage 7 ครั้ง โจมตีทีละ2เป้าหมายครับ โจมตีทีหนึ่งโจมตีธรรมดา2เป้าหมาย คล้ายๆเดโรน awake นะครับแต่เดโรนมัน3นะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้ติด sleep นะครับโอ้ นะ ตัด คือตัดออกจากทีมไปประมาณ2ตัวนะครับถ้ามันติด sleep นะครับแถมถ้าในทีมมีตัวเวท3ตัวขึ้นไปก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองอีก 50% โอ้โห พลังโจมตีทางเวทนะครับ 50% นะ ก็คล้ายๆกับ ของยูริหรือเปล่าครับ ยูริแต่ยูริจะกันสถานะนะครับ ถ้าในก็เอาไป combo กับยูริหรือเปล่า ถ้าใครมี มันจะมีเหรอวะ เพิ่งมานะเนี่ย อ่ะช่างเถอะครับ skill ล่างครับดูดีกว่านะครับ ก็โจมตี เวทนะครับ3เป้าหมาย3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกความแรง 30% ตามเลือดของเป้าหมายนะครับแล้วก็ทะลุ buff ครับ skill นี้นะครับยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งโดนแรงประมาณนี้ เลือดเยอะเท่าไหร่โดนแรงขึ้นอีก 30% นะครับตามเลือดนะครับ ก็ นะครับ3เป้าหมายโอ้โหนะทะลุ buff ด้วยครับ <laughs> skill เดียวนี้จบครับตัวถึกๆนี่มีสิทธิ์ ร่วงเลยนะครับตัวนี้ skill ล่างครับ skill บนนะครับ โจมตีเวท4เป้าหมาย 100% ครับ2ครั้งนะครับ และเป้าหมายมีโอกาสสูงที่จะติดสถานะ sleep อีกแล้วครับ2 turn นะครับตัวนี้ โอ้นะครับตัวนี้น่าจะเน้นพวก ขัด combo ขัดตัว damage ขัดอะไรไปนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานะ sleep ก็คือถ้าโดนโจมตีครั้งหนึ่งมันจะฟื้นนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ น้องนางเหมือน คนก็นอนครับ <laughs> เพิ่งจะตื่นหรือเปล่าเนี่ย ดูเรียบๆไม่มีอะไรเลยครับ เราไปดูแอนิเมชัน skill ดีกว่าครับว่าเป็นไง นี่ครับแอนิเมชัน skill ครับตีธรรมดาครับ ดู เหมือนคนขี้เกียจ ยิงครับดูจะหลับไม่หลับแหละ โอ้โหดูครับ โอ้ผมว่าไล่ไปนอนดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> ดูครับเหมือนคนขี้เกียจ เหมือนปล่อยออกไปงั้นๆนะครับ <laughs> โจมตีธรรมดาโอ้โห ดูเธอ skill วนครับโจมตีแบบติดคิ อันนี้ดีขึ้นมาหน่อยครับเหมือนกำลังจะตื่นแล้วดู งงเงียงงเงียจะตื่นแล้วครับงองแงงครับดูครับ ดู skill ล่างครับ ปล่อยไปงั้นๆนะครับโจมตีมันกับ ตีไปงั้นนะ <laughs> อันนี้ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยครับ มาดูที่ skill ล่างนี่ครับนี่ครับ โจมตีเวท3เป้าหมายครับ 70% 3 ครั้งครับ บวกความแรง 30% ตามเลือดของเป้าหมายนะครับแล้วก็ทะลุ buff กับ skill นี้ดูดีกว่าครับเป็นไงครับ โอ้โหเฮ้ยลืมตาแล้วครับตื่นเลยครับ
나의 죽음
โอ้โห โอ้โหอลังการมากครับ โอ้ดูครับลืมตาตื่นครับ
나의 죽음
นี่เหมือนใช้พลังไม่เต็มนะครับเนี่ย เหมือนกับว่าเพิ่งตื่นแล้วโอ้โหยิงออกไปครับ ดูแล้ว ถ้าใครเคยดูดราก้อนบอลนะเหมือน
나의 죽음
ท่าไม้ตายของฟิชเซอร์ครับดูครับ โอ้โหดูครับแรงมากครับ skill นี้ โอ้โห เหมือนฟิชเซอร์เลยครับ <coughs> ยิงลำแสงแบบนี้ครับดูครับ เอามาจากฟิชเซอร์เปล่า ดูครับยิง ใช่เลยครับเหมือนฟิชเซอร์ครับ เหมือนเบาๆครับแต่แรงมากครับทำลายดาวได้ทั้งดวงเลยครับของฟิชเซอร์ครับ skill นี้ครับโจมตี3เป้าหมายครับ 70% 3 ครั้ง แล้วบวกความแรง 30% ตามเลือดนะครับ ของเป้าหมายทะลุ buff ครับพวกถึกๆนะ เอามาแก้พวกสายถึกทั้งหลายด้วย skill นี้นะครับ skill บนนี่ครับ โจมตีเวท4เป้าหมาย 100% 2 ครั้ง และเป้าหมายมีโอกาส ติดสถานะหลับนะครับหรือว่า sleep นั่นแหละครับ2 turn ครับดูครับ โอ้โหลืมตาเต็มตื่นแล้วครับ อะไรนะครับ สร้างวงแหวน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เรียกดาวลงมาทั้งดวงมา โอ้เรียกอุกกาบาตหรือว่าดวงดาวลงมาชนเลยครับ
놀고 싶지만
โอ้โห อลังการอะไรขนาดนี้ครับดูครับ นะ โอ้โหดูแล้วเป็น skill ที่ แรงไม่พอครับทำให้ติด sleep ครับ ติด sleep ทำให้ได้เปรียบด้วยครับ มา
모두
โอ้โหครับดูครับตื่นเต็มที่ครับพลังเต็มครับ เรียกดาวเคราะห์ลงมา <laughs> ลงมาชนเลยครับโอ้โห ดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ไม่รู้ครับวันนี้นะครับโอ้ถือว่าแรงมากครับ skill นี้นะครับ ก็ จากการที่ ดู skill ครับ ก็ความคิดเห็นส่วนตัวอีกแล้วนะครับของผมนะครับ ไม่ต้องซีเรียส นะคนเราคิดไม่ต่างไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับของผมนะครับดู skill แล้วครับก็คาดเดาแล้วกันครับนะครับ ตอนนี้แน่นอนครับทีมเวทนะครับ ทีมเวท แรงๆต้องมีครับน่าจะไปยืนกับ ยูรินะครับ ได้นะครับเพราะ skill คล้ายๆกันครับ แต่ยูริมันจะกันสถานะครับถ้ามีตัวเวท3ตัวขึ้นไปนะครับในทีม กันสถานะ ให้นะครับแต่ตัวนี้ จะเพิ่มพลังโจมตีให้มันครับ เพิ่มพลังโจมตีทางเวทนะครับให้ตัวเองนะครับ 50% นะครับโอ้ถือว่าทีมเวท ทาง GM หรือว่าผู้พัฒนาเกมเขาตั้งใจจะ ปั้นทีมเวทหรือเปล่าครับเพราะไม่ค่อยมี คนเล่นนะครับส่วนมากจะเป็นทีมถึก กับทีมพวก ตีเร็ว Amplify Damage ธรรมดานะครับก็คือ โจมตีปกติแต่ว่าเน้น damage อย่างพวกไคพวกเทโอพวกนี้ครับแต่ว่าทีมเวทไม่ค่อยมีครับ ก็จะมีแค่หลินอย่างเดียวหน้าวิยืนกับยูริกับหลินนะครับพวกนี้นะครับตัวนี้หรือไม่ก็คิริวนะครับถ้าใครมี หรือไม่ก็จัดลงไป4ตัวเลยครับ <laughs> ดูแล้วครับน่าจะเป็นทีมเวท4ตัวนี้ครับ ถ้าไปยืนด้วยกันเนี่ย นะ ผมคิดว่านะเขื่อนเลยนะครับทีมเวทน่าจะกลับมานะครับ ดูจาก skill แล้วครับ skill ล่าง skill บนนะครับ คือแรงมากครับแล้วก็ skill passive ของมันก็ดีครับนะครับ นะ แถมพลังป้องกันตัวเองของมันก็ดีครับเหมือนกับดิปโป้ครับ ก็คือ7ครั้งนะครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับตัวนี้ นะครับ ไม่ได้เป็น turn นะครับแต่ว่าเป็นครั้งนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ทำให้ยืนอาจจะยืนอัด skill ได้นานๆนะครับ โอ้โหแล้วก็ โจมตีทีละ2เป้าหมายเนี่ยมันก็เกินไปนะ <laughs> ครับตัวนี้นะครับโจมตีที2เป้าหมาย แต่ละ skill ถือว่าแรงมากครับนะครับ
나의
ก็เหมาะกับ combo ทีมเวทแน่นอนครับ ถ้ามียูริมายืนนะ ลดเกราะด้วยแล้วก็กันสถานะด้วยนะครับ มีหลินแล้วก็มีคิริเอลมายืนนะครับ ข้างหน้าเป็นอีวานไปเลยนะครับอ้าว นะหรือไม่ก็เดลโลน นะ ก็แล้วแต่คนจะ combo แล้วครับตอนนี้ <laughs> ดูแล้วทีมเวทนะครับน่าจะแรงครับแต่ว่าโดยการที่มันเป็น4จักรพรรดิตัวใหม่ล่าสุด น่าจะหายากนะครับ หายากมากด้วยแล้วครับดูแล้วนะครับเพิ่งออกมานะครับ คงจะเสียเพชรกันละนาวนะครับตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าจบคลิปนี้ครับเดี๋ยวก็มีคนมาโพสต์ยั่วผมอีกแล้วว่า อ่ะผมได้แล้วนะครับเอาอีกละ <laughs> ผมก็ต้องไปฟาร์มหาเพชรมาเปิดการ์ดครับ <laughs> นะครับจริงๆผมก็อยากได้ทุกตัวแล้วครับ4จักรพรรดิแต่ตอนนี้มีแค่5ตัวครับ ยังขาดอีก3นะครับตัวนี้ ขาดน้องยอนฮีขาดคาม่าแล้วก็ขาดไข่ครับยังไม่มีครับ มี5ตัวแล้วคาดว่า อยากจะมีให้มันครบครับ <laughs> ก็ไม่มีมาทดสอบให้ดูครับก็เป็นแค่การคาดเดาครับน่าจะเหมาะกับพีเวทนะครับตัวนี้ skill ล่างโอ้โหโจมตี3เป้าหมาย
혼다
3ครั้งความแรงบวก HP 30% โอ้โหนะครับ
나의
ตัวถึกๆนี่มีสิทธิ์ร่วงครับตัวนี้นะครับ ยิ่งตัวบางๆก็มีสิทธิ์ร่วงครับนะเลือดสักพัน บวกเข้าไปอีก300 <laughs> ครับตัวนี้โอ้โหแรงครับ skill บนนะครับ4เป้าหมายนะครับ 100% 2ครั้งติดสถานะหลับด้วยครับ2 turn นะครับ มีสิทธิ์ให้เราสาด skill ฟรีๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าติดสถานะหลับนะครับ มีสิทธิ์ ทำให้ทีมเราสามารถสาด skill ให้ฟรีครับนี่ครับทีมหนึ่งตัวหนึ่งซึ่งถ้ามันลองดูถ้ามันหลับพร้อมกัน <laughs> 4ตัวครับ แล้วเราไล่โจมตีทีละตัวแล้วฟื้นทีละตัวอย่างนี้ครับผมว่ามันได้เปรียบมากเลยครับนะครับ ก็ลองไปใช้ดูครับถ้าใครมีนะครับ ดูแล้วก็น่าจะโกงเข้ามาโกงครับเข้ามาทำให้ทีมเวทนะครับ กลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครับเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีครับใครมีใครหาได้แล้วนะครับก็ ใช้ดีไม่ดียังไงครับลอง combo ทีมเวทดูครับตัวนี้นะครับเพราะมันต้องมี ในทีมต้องมีเวท3ตัวขึ้นไปนะครับมันถึงจะเพิ่มพลังโจมตีน่าจะยืนคู่กับยูริหลินหรือไม่ก็คิริว นะครับได้นะครับพวกนี้ถ้าใครมีนะครับตัวแรงๆ นะครับในเกมนะครับ ดูแล้วถ้าใครมีก็ใช้ดียังไงบอกกันด้วยครับ เพราะผมไม่มีแน่นอนครับเพิ่งมา <laughs> นะครับ ตอนนี้เปิดการ raid เนี่ยความหวังแทบจะเหลือศูนย์ไม่อยากจะเปิดเปิดยังไงก็ไม่ได้ อะไรเลย นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกด like subscribe กันทุกคนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ ดู skill ปิดท้ายเลย จะแรงไปไหนเนี่ย วุม โอ้โห ฟิตเซอร์ชัดๆนี่มันลูกสาวฟิตเซอร์ป่ะเนี่ย
더 놀고 싶지만
ดูเรียกอุปการะกาบาลงมาอลังการ
잠들
ใครจะไปหลบได้วะเนี่ย
영원.
เอาเข้าไป